สวัสดีจ้าทุกคนมากันอีกแล้วจ้า เป็นไงมั่งจ๊ะ น้องดาร์ดก็มาจ้า น้องกี้ ฟิลล่าก็มา แม่สวยกันไหมล่ะจ๊ะ มีใครสนใจคู่ไหนทักได้นะจ๊ะ ไปก่อนเด้อ
ปล่อยความคาดหวังที่กัดกินหัวใจ ปล่อยมันไปสิ่งไหนไม่ใช่ของเรา
สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่ดักรองเท้ามือสองอีกแล้วนะครับ ฝากร้านด้วยเด้อแวะมาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะรองเท้ามือสองสไตล์พี่ดักนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อ
หยุดการไขว่คว้าค้นหา ความสุขล้น เพราะชีวิตคนมีสุขมีทุกข์ปะปนกันไป